เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของ การลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับประเด็นสงสัยวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นของ ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามนะครับวันนี้บางท่านสงสัยนะครับว่าวันนี้เนี่ย ท่านจะอายุครบ60 ปีในปี 2564 นะครับหรือบางท่านเนี่ยก็มีอายุครบ60 ปีแล้วซึ่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ก็คิดว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี 2563 ได้หรือไม่นะครับเพื่อที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2564 นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยสถานภาพของท่านเนี่ยนะครับก็ยังเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นอยู่และก็ได้รับเงินค่าตอบแทนรายเดือนอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในคลิปนี้กันนะครับครับสำหรับในคุณสมบัติของผู้ที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับจะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับค่าตอบแทนบำนาญรายเดือนหรือสวัสดิการอื่นใดจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ทีนี้เนี่ยในกรณีของท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น ในปีนี้เนี่ยท่านจะหมดวาระแล้วในปีต่อไปเนี่ยนะครับท่านจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะไม่ได้รับค่าตอบแทนใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าจะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยสามารถลงได้ไหม สามารถลงได้นะครับเพราะว่าวันที่ลงทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้เกิดสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยท่านลงทะเบียนไว้ท่านเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นและได้รับค่าตอบแทนอยู่วันนี้ลงทะเบียนไว้ได้นะครับแต่เมื่อถึงปีงบประมาณ 2564 เนี่ยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าในปีงบประมาณ 2564 เนี่ย ท่านไม่ได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วไม่ได้รับสมัครเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ตรวจสอบคุณสมบัติตรงนั้นว่าท่านไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆจากหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับสามารถลงทะเบียนได้แต่ว่าการจ่ายเงินเนี่ยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งในปีงบประมาณถัดไปนะครับซึ่งในปีงบประมาณนั้นเนี่ยเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยท่านไม่ได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็สามารถรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใจลงทะเบียนไว้แล้วนะครับและเปลี่ยนใจลงสมัครรับเลือกตั้งและได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบนะครับว่าท่านเป็นผู้ขาดคุณสมบัตินะครับก็จะงดการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับท่านนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องหนักใจนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคิดแล้วว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ให้ท่านลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับและการลงทะเบียนนะครับในปีงบประมาณ 2563 นี้ ก็จะลงทะเบียนได้จนถึง 30 กันยายน 2563 นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ